ภาพมุมสูงทำให้เห็นพื้นที่บ่อขยะขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองนครพนม ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ทางรถไฟทางคู่บ้านไผ่นครพนมตัดผ่านและเป็นปัญหาสำคัญเนื่องจากทางเทศบาลนครพนมอ้างว่าจะต้องหาซื้อที่ดินแปลงใหม่และขนย้ายขยะที่อยู่บริเวณดังกล่าวเป็นแนวคืนเวนที่ดินออกไปให้แล้วเสร็จก่อน ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาเคลื่อนย้ายราว10 เดือน นี่ยิ่งทำให้การเวนคืนที่ดินล่าช้าออกไปอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ต้องส่งมอบที่ดินให้กับเอกชนเพื่อดำเนินการก่อสร้างซึ่งล่าช้ามานานกว่า2 ปีแล้ว โดยโครงการล่าช้ากว่าแผนถึง50%ทำให้คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการทุจริตหรือสปท.ปปท.ร่วมกับรฟท.และจังหวัดนครพนมลงพื้นที่ไปติดตามเร่งรัดการแก้ปัญหา นอกจากนี้ก็ยังมีที่ดินธรณีสงฆ์ที่ต้องเร่งรัดการคืนเวนคืนที่ดินเช่นกัน
เราก็ไม่ได้ คาดคิดนะครับ คือไม่มีใครอยากให้ เกิดว่ารถไฟมาเจอกับบ่อขยะตรงนี้ แต่วันนี้ก็ได้มีการ หารือนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีที่จะ สามารถแก้ไขปัญหาลงไปได้โดยทาง ท่านผู้บริหารทางเทศบาลนครเมืองนครพนมนะครับ ก็จะเร่งรัดในเรื่องของกระบวนการนะครับ จัดจ้าง เรื่องของการศึกษาออกแบบนะครับบ่อขยะแห่งใหม่นะครับให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการดำเนินการจัดจ้างผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการก่อสร้างบ่อขยะแห่งใหม่เนี่ย
แรกๆเขาก็บอกใช้เวลาประมาณ10 เดือน ซึ่งเรารับไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องเร่งรัดให้เร็วกว่านั้นนะครับ อาจจะสัก4 เดือน เต็มที่อะไร4 หรือ 5 เดือนเนี่ยให้มันเร็วขึ้น ก็ ฝากทางท่านผู้แทนทางเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยช่วยไปเร่งรัด อีกอันหนึ่งที่คลาสสิกนะครับที่เราเพิ่งทราบคือวัด นะเส้นทางที่นครพนมผ่านวัดด้วยครับ ผ่านกลางโบสถ์เลย นะต้องมีการ สร้างโบสถ์ใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เพิ่งทราบว่ามีกระบวนการพอสมควรนะครับ ต้องไปถึง มหาเถรสมาคมนู่นเลยครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มีกระบวนการเร่งรัดติดตามได้
มาดูรายละเอียดของแนวเส้นทางก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ที่พาดผ่านพื้นที่ของจังหวัดนครพนมค่ะมีระยะทางประมาณ 78 กิโลเมตรมีที่ดินต้องถูกเวนคืนเพื่อก่อสร้างทางรถไฟจำนวน 2,382 แปลง เบื้องต้นส่งมอบพื้นที่ 2,115 แปลงแล้วคิดเป็น91%ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ออกโฉนดและนส3ส่วนพื้นที่สาธารณประโยชน์หรือที่ดินที่มีเอกสารนสลรวมทั้งที่สปก.ที่ดินของธนารักษ์และพื้นที่ของป่าไม้พบว่ายังมีปัญหาของการรังวัดและเวนคืนที่ดินต้องทำตามขั้นตอนตามระเบียบซึ่งล่าช้า และคาดว่าปัญหารวมถึงอุปสรรคดังกล่าวจะลุล่วงได้ภายในต้นปี 2569
วันนี้มาประชุมกันก็เร่งรัดจะให้เสร็จภายในเดือนมี นาคม 69ครับพี่ว่าทุกอย่างก็พยายามเร่งรัดแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้เร่งรัดกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แล้วก็ผมในฐานะก็กับดูแลหน่วยงานเรื่องที่ดินเรื่อง ป่าไม้เนี่ยผมก็จะพยายามจะเร่งรัดให้ครับ
ด้านเอกชนผู้รับจ้างทำโครงการได้แสดงความกังวลนะคะว่าพื้นที่และสภาพอากาศของนครพนมในช่วงฤดูฝนค่ะจะมีฝนตกต่อเนื่องทำให้การก่อสร้างทำได้เฉพาะหน้าแล้งจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการเวนคืนที่ดินส่งมอบให้ทันเวลาเพื่อสามารถเริ่มก่อสร้างและเปิดบริการการเดินรถได้ทันในปี 2570 ค่ะ